สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบพ้อกับผมจ่ากวางชาแนลคือเก่าครับพี่น้องครับ ขันมาซื้อนี่ต้องแสดงว่าใกล้สิมืดบ่มืดกับฝนตกพี่น้องครับ แต่ว่าสิเป็นลักษณะที่สองก็คือฝนที่ตกพี่น้องครับ มาหมองนี่เนาะพี่น้อง เอา อ่าหอยแครงใหญ่พี่น้อง แต่ว่าพิเศษนี่ เอาบักกอกมาหลอนน้ำพี่น้อง เอาบักกอก <laughs> บักกอกมันกำลังสิออกแล้วพี่น้องบักกอก บักกอกสุกมาหลอนน้ำพี่น้อง <laughs> แนวแซ่บเนาะ สมผักน้ำแหน่ผักกระเดาแหน่ ผักกาดละกะ มะละไง ละกะอันนี้เป็นโอ้ยต้องไล่มันเบิดพี่น้องมันมีแต่แนวแซ่บๆเอามาฝาก อันนี้เป็นหอม หอม หอมดองพี่น้องตั้งแต่หัวมันเลยลองซีมเลย มามาเพื่อนมา หน่วยไงพี่น้องฝนจิตตกก่อน ลุยเลยพี่น้อง เพิ่นกะสิส่งเพ่นผ่านเนี่ยอันยิงงังยิงงัง อืม กำลังสุกครับพี่น้องบักกอกเลย เป็นใส่ไง อืม เอาช้อนจกมา ดับเนาะ <laughs> เอา ดับก็ลง ล้มสิแฮง อืมแบบนี้ก็ได้ อืม อันนี้สมผักเสียนครับ หลอนบักกอกนี่ นั่น มันสิแข็งๆทั้งที่แหละครับ ถ้าเป็นหลอนบักทำบักกอก สูตรหอมโทนครับ <laughs> อืมหอมบักเขือเหลือง โอ้ ฝนฟ้าตามฤดูกาลครับ ตัวมันใหญ่เวลาเฮา กินมันก็เลยเต็ม อืม ออกก่อน อืม กำลังพอดีครับกันไส้เนี่ย พอดี หน่อยหนึ่งเปิดออกนิดหนึ่งแบบนี้ <laughs> ขัดสีน้ำแบบนี้มันแข็งบักกอกครับ อืม อืม เบิดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย นัวแซ่บ ใส่ หอมเปรย์ นี่บักกอก อืม เคยเห็นตั้งแต่กระเทียมโทนหอมโทนก็แซ่บ <laughs> แกะก่อน ร้อนบักกอก นั่น อืม อืมเบิ่งสีน้ำบักกอก เบิดเท่านั้น ซาบซ่า <laughs> ซ่าลิ้นพี่น้องครับ เดี๋ยว จ่ากวาง เวียนบักมาละก่อน เอาพี่น้องครับ <laughs> ตำหอยแครง บักกอกพี่น้องครับตำหอยแครงบักกอก นอกทะเลกับอีสานร่วมกัน เน้นบักกอกหลายนะครับบักนาวก็ใส่ประมาณนึง ตีน้ำมันข้นๆจังซี่เห็นบ่พี่น้องมันเป็น อันเป็นเอเล่จังซี่มันมันมีความสาบซ่า มันนัวครับพี่น้องคันเฮาได้บักกอกมาใส่ประเภทแบบตำทุกๆอย่างเนี่ยโอ้มาร่วมกันเนี่ย คักขนาดบากะ มาบวกกันกับ หอมโทนพี่น้อง <laughs> หอมโทนนะครับจากทางสุพรรณบุรี นะครับ เพิ่นเอามาฝากแล้วก็ อันนี้เป็น สมผักเสียน ผักกระเดาแน่แล้วก็ผักกาดแล้วก็มะละแน่ประมาณหนึ่งแซ่บผสมร่วมกันว่าหันฟ้าฝนทรงสีปืบวับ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 มาทรงสีบ่ทันนะครับเนาะกะยังทันแล้ว นะครับจบคลิปพอดีนะครับ คงสิพ่อไว้ซ้ำเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกันใหม่นะครับในคลิปหน้าขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับแล้วก็คอมเมนต์ทุกทุกคอมเมนต์นะครับส่งให้กับ ช่องจ่ากวงทุกๆช่องทางด้วยครับพี่น้องครับบ่ว่าช่องทางใดก็ได้นะครับที่ได้เห็นจ่ากวงนะครับเนาะพบกันใหม่เด้อครับในคลิปหน้า เดี๋ยวจะกับข้าวแซ่บๆนะครับมาฝากพี่น้องอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ